อ่ะครับ อ่ะครับ สวัสดีนะนะทุกคนครับ วันนี้เราก็มาเฝ้าปลาที่สะพานไม้เหมือนเดิมนะครับ มาดูกันครับว่าเราจะมีผลงานขนาดไหน ตรงสะพานไม้มันจะมีคลองเล็กๆอยู่นะครับ เข้าไปฝั่งนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็ด้านหลังผมอีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับตรงเสาไฟ อ่ะ เราก็จะเข้าไป คลองเล็กบ้างคลองใหญ่บ้างครับ เผื่อมีปลาครับ ตามชมกันเรื่อยๆนะครับ ตามลุ้นกันครับ ว่าเราจะมีผลงานขนาดไหน ไปเลยครับ ใช่ปลาหรือเปล่า ใต้ผักบุ้งใช่ใช่ใช่ จัดสิครับจัดสิครับถ้าใช่แล้วก็จัดสิครับ เอาเรียบร้อยครับเรียบร้อยเรียบร้อยหรือเปล่า โอ้ย โอ้ยปลาก็เรียบร้อยแต่ลูกก็ดันติด เฮ้ยหลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดแล้ว นึกว่าจะไม่ได้ปลาซะแล้ว อุ้ยตัวนึกว่าจะสวย เห็นขาวขาว พอได้อยู่ครับ เห็นขาวขาวเราก็จัดเลยครับนี่ครับ สวยๆแจ่มอีกแล้วหนังสติ๊กเรา ไม่อดตายแน่นอนหนังสติ๊กอ่ะ เราขี่รถไปตามคลองเราก็มา ยิงเลยเห็นปลาลอยเราก็ยิงเลยแจ๋ว ไปเรื่อยครับตามชม ตามลุ้นกันเรื่อยๆครับสุดยอด โอ้โหปลาเพียบเลยครับอยู่ตรงนี้ โอ้โหปลาเพียบเลย ไม่รู้ตัวไหนตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวมองหาก่อน ให้คัดไซส์ก่อนครับ ถูกหรือเปล่า ไม่ถูกโอ้โห ปลาขึ้นเยอะๆยิงไม่ถูกอ่ะ โอ้โหนั่นเห็นตัวใหญ่แล้วเห็นตัวใหญ่แล้ว อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง โอ้โห ไหนแล้วล่ะ โอ้ยลงเฉยเลยอ่ะ อืม ถูกหรือเปล่า ตัวนี้โดนตัวนี้โดน โดนครับตัวนี้โดนครับ โดนครับตัวนี้ โดนครับตัวนี้ ใสสวยโอ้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 ย หลุดเฉย โอ้ย หลุดเฉย หลุดเฉยครับ นี่ครับ สวยสวยครับ สวยงามมากครับนี่ครับ สุดยอด เก็บปลากันครับ ดูกันครับ ชมกันครับ โดนหรือเปล่า เอาโดนโดนครับปลาตัวนี้ โดนครับใสสวยใสสวย ใสสวยครับ ใสสวยใสสวย โดนไหนเนี่ย อุ้ยทะลุเลย ใสสวย อย่างสวยเลยครับดูดิครับ สุดยอด บิ๊กบิ๊กเลย โอ้โห เจออีกตัวแล้วเจออีกตัวแล้ว อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป เหี้ย ปลากูหนีหมดเลย โอ้เจอเจ้าถิ่นมา โอ้ยปลาตัวสวยๆหายหมดเลย ดูดิ สองตัวเลย โอ้ย ปลากำลังขึ้นดีๆ หายหมดเลย เจอเจ้าถิ่น สุดยอด โอ้ย เหนื่อยใจ เจ้าถิ่นแรง เจ้าถิ่นแรงครับวันนี้ เออ ยอดมาก ปลาลอยเพียบเลยครับ อืม ปลาลอยหัวเต็มเลย ไส้ไม่ใหญ่ อืม ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ อืม ลองดูตัวนั้น ไม่ถูก โอ้ ยิงปลาไม่ถูก ฮะ ยิงปลาไม่ถูกครับ ปลาลอยแต่เรายิงไม่ถูก ไม่รู้ตัวไหนใหญ่ตัวไหนเล็กครับ แดดยังไม่ออกครับ มาเช้าเกิน แต่ปลามันก็ลอยแล้วครับ โดนหรือเปล่าตรงนี้ยังไม่โดนอีก โอ้ <laughs> เงือดไหล โอ้ยลืมปลดกล้องครับตัวนี้ ใช่หลุดแล้วเหรอ โอ้ยปลาหลุด ตัวมาเลยเลย โอ้ตาย ไม่ได้กินปลาเลย ปลาหลุดเฉยเลย ตัวมาเลยเลย โอ้ย สาได้ยิงทั้งที เฮ้ยปลายิ่งไม่ค่อยลอยอยู่วันนี้ หมดกัน โอ้ย ตัวหางแดงเลยครับเมื่อกี้เนี่ย อืม โอ้ยยิงไม่ถูกตรงนี้ยิงไม่ถูก พออย่างนี้ยิงไม่ถูกโอ้ยยิงปลาไม่ถูก ปลาเป็นอะไรครับวันนี้ปลามันไม่ลอยเลย ปลาไม่ค่อยลอยเลยวันนี้ มันอยู่พื้นหมดเลยนะครับ ยิงลำบากครับ มันอยู่พื้นหมดเลยปลาตอนนี้ ดูดิ มันวิ่งที่โคลนกระจายหมดเลย โอ้ พอตัวใหญ่เรายิงถูกล้วนดันหลุด วิ่งน้ำกระจายหมดเลย ที่โคลนขึ้นนั้นหมดเลย โอ้ยเป็นอะไรแล้ววันนี้ ปลาเยอะเหมือนกันนะครับวันนี้ เสียดายใหญ่ๆ น้ำขึ้นทีก็ยิงไม่ถูก ปลา ขึ้น นะครับ เรามาสรุปผลงานกันครับวันนี้ เราก็ได้ปลาเยอะอยู่นะครับวันนี้ ไซส์ใหญ่ๆก็มีนะครับ อ้วนวิกๆเลยนะครับนี่ครับในถุงเรา นี่ครับ เยอะๆเลยนะครับไซส์ใหญ่ก็มี เยอะเลยนะครับ นี่ครับ ไซส์อ้วนๆเลยนะครับ นี่ นี่ ไซส์อ้วนๆเลยนะครับนี่ครับ พอได้ เยอะอยู่นะครับ ประมาณเกือบสิบนะครับวันนี้ปลาไม่ค่อยลอยเท่าไหร่ครับ ครับเราก็จะกลับแล้วครับ ปลาไม่ค่อยลอยนะครับ ฮะ ก็ฝากผลงานหนังสติ๊กไว้ด้วยนะครับ ลอกติดแขนครับนี่ดูครับลูกดอก ผลงานหนังสติ๊กครับวันนี้ ช่วงนี้เราเล่นหนังสติ๊กก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วงน้ำแห้งเราค่อยไปเล่นเหยื่อปลอมครับตีปลาช่อนกันครับ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ผ่าน YouTube เร็วๆจะได้ทำผลงานออกมาให้น้าๆได้ชมกันและมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ ผมก็อยากผ่านนะครับ ช่วงนี้ติดเวลาอยู่นะครับ เวลายังไม่ครบครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ